สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคก็สิพาพี่พาน้องไปคุยกับแม่นี่ครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็บ่สามารถที่สิไป คุยสดๆหรือไปถ่ายทำมาให้พี่ให้น้องเห็นก็มีแต่ได้ คุยกันทางโทรศัพท์ครับสำหรับเที่ยวนี้ครับจังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อครับ สวัสดีครับแม่นี่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่นี่ค่ะ
จ้า สวัสดีจ้าแม่นวล
จ้า
เป็นจังไดน้อแนวทางเฮาสำหรับงวดนี้
ก็เป็น บ่อยากบอกคนไหนยังบ่ถูก
<laughs> เอาเฮาให้เพิ่นเป็น
เป็นหลายงวดแล้วเนาะ
ครับเป็นแนวทางซื่อๆดอกเด็กตัวเดียวพี่น้องโอ้พี่น้องรอคอยหลาย
อัน สิบอกเพิ่นอีกอยู่ว่ามันคือหลายงวดแล้วมันสิถูกอยู่บ่ฮู้ว่าซั่น
<laughs>
จักหลายงวดอยู่ไสบุงวดเดียวนั่นล่ะว่างั้น
มาหลุดงวดเดียว
ถูกเดี๋ยวจะว่ากันเนาะ
<laughs> ครับ
บ่ว่ากันดอกเพราะว่า
ผิดถูกเพิ่นบ่ว่าดอกพี่น้อง
เพิ่นแฮ่งตามเพิ่นแฮ่งถามหาอยู่
แต่ว่าแต่เพิ่นนั่นก็ได้หาหกเพิ่นก็ยังไปเอาหาเอาแต่หาแล่นเนาะ
ครับ
<laughs>
เพิ่นเอาหาแล่นเพิ่นก็ได้ตัวล่ะ
แม่น ผู้เพิ่นสิโชคเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็โชคดอก
คนมันสิ
พระเจ้าให้จับจุดได้แล้วว่าซั่นสิเอาแต่ตัวทั้งหมาว่าซั่น
อืม <laughs>
<laughs> งวดว่างหันหาหกนี่เนาะตัดตัวหกออกซะ
เขาเจ้าตัดเอาตัวเดียวติ
บ่เอา บ่เอาแล้ว หกว่าซั่นเอาแต่หาแล้วว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อืม
เพิ่นฉลาดเนาะ
ครับ
เจ้าผู้ใดก็บ่ซื้อเที่ยดอกซื้อยามใดบ่ถือมันสังเกตว่าล่ะ
อืม
บ่ได้ ก็เลยเศร้า
ซื้อยามใดก็บ่เข้าติคันเจ้าของซื้อติแม่นี่
ผมบอกว่าเพิ่นบ่ให้ซื้อแต่ว่าดันเพิ่นซื้อดอก
แม่นี่เห็นเป็นจั่งใดก็ครับงวดนี้ครับสำหรับงวดนี้
เลยซื้อบ่ได้ แต่หลังวันพระสองมื้อเนาะมื้อหนึ่งมื้อที่สองเนาะ เพิ่นค่อยเฮ็ดให้เห็น
ครับผม
แต่เฮ็ดตัวใหญ่คือเก่าดิแต่กี้ที่งวดแล้วแต่เฮ็ดให้เห็นตัวใหญ่น่ะ
โอ้
แต่กี้เป็นตัวน้อยๆธรรมดาเฮาเลขเฮานี่ล่ะ
อืม
ตีสี่ครึ่งเด้มาเที่ยวนี้
ตี 4:30ติแม่นี่
เพราะว่าคันตีห้ามันสิแจ้งเนาะเพิ่นก็เลยลงไปตอนนั้นเนาะ
ครับผม
ตอน4 โมงครึ่งเออตี 4:30แล้วเพิ่นสิออกลงไปแล้ว
ครับ
ลงไปขึ้นกอแก้วพุ่นน่ะ
อืม
เพราะว่าปู่ย่าเทิงบริวารของเพิ่นเพิ่นสิเที่ยวทางนี้ตลอดนะหลังวันพระ
อืม ครับผม
ตี 4:30มาลุกขึ้นเฮ้อ ก็เห็นตีกันมันแม่นอยู่บ่ว่าซั่น
เพิ่นยกขึ้นให้เห็นเลยบ่แม่นี่หรือจั่งใด
บ่เดี๋ยวไปมันก็อยู่ข้างฝาคือเก่า
โอ้ลอยมาคือเก่าบ่แม่นี่
มาคือเก่าบัดนี้ลุกขึ้นมานั่งเอ้าคือเห็นสี่วะว่าซั่น <laughs>
อืม
<laughs>
เอ้าแม่นบ่น้อสิบอกอยู่บ่มันให้บอก FC ว่าย้านมันบ่ถูกว่าซั่นเนาะ
โอ้ย
ก็เลยว่า
ผู้ใดก็มักเด้อเลขตัวเดียวแม่ณีน่ะ
จักกะผู้เห็นมันย้านมันบ่ถูกอายเพิ่นว่าซั่น
อืม
<laughs> อายเพิ่นก็เลยไปเห็นเอ้าก็เห็นสี่ฮ้อนนี่ว่าซั่นแต่ว่าเฮ็ดตัวใหญ่ให้เบิ่ง
อืม
ตีสี่ครึ่ง เพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นน่ะ
ตี 4:30 ติ
อันวันพระใหญ่แล้วมื้อหนึ่งบ่มื้อที่สองน่ะเพิ่นเฮ็ดให้เห็น หลังวันพระสองมื้อ มื้อที่สองก็เห็น ตอนตีสี่ครึ่ง เพิ่นเฮ็ดให้เห็นน่ะ
เพิ่นเข้ามาวัดบ่แม่นี่
เพิ่นเข้ามาวัดตัวมาสวดมนต์มาหยังมาเบิดเดะ
โอ้ปู่ย่าเพิ่นสิเที่ยวมาเส้นนี้ล่ะติ
ปู่ทั้งย่า เพิ่นลงเพิ่นขึ้นเพิ่นลงอยู่ตลอดเดะ
อืม
เพิ่นขึ้นเพิ่นลงอยู่ตลอด วันพระเพิ่นก็มา เพิ่นมาขึ้นมาสวดมนต์มาทำวัดเนาะวันพระ
อืม ทุกๆวันพระล่ะติแม่นี่วันพระใหญ่นี่ติ
แต่ว่าเพิ่นก็ขึ้นมาซุมื้อ แม่น
ช่วงนี้แฮ่งเป็น
แต่ว่าก็
เขาพรร
แม่นเพิ่นเข้าพรรษาแต่ว่าเพิ่นก็มาเสียบซุมื้อนั่นล่ะเพิ่นมาซุมื้อแหม
โอ้แปลกเนาะ
โอ้
ย่างนำกันยาวๆมากับปู่ อันเทิงบริวารเพิ่นเทิงปู่เทิงย่าก็มาเบิดนั่นล่ะ
โอ
อืม้
เพิ่นมาน่ะ บัดลงไปเพิ่นก็สิมีผู้หนึ่งมาแวะ จักสิเป็นไผแต่ว่าก็เป็นผู้ชายอยู่
รู้สึกว่าเห็นเลยบ่แม่นี่
เห็นพอลางๆนี่ก็บ่ได้ว่านอนหลับดอกมันสิตื่นแล้วคนเนาะตีสี่ครึ่งน่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็บ่เคยย้านดอกเพิ่นบ่เฮ็ดให้เห็นบ่ให้ย้านจั่งซี้นะ
เพิ่นบ่ให้ย้านเนาะจ้า
เพิ่นบ่ให้ย้านดอกอยู่นำเพิ่น
อืม
แต่ก็บ่ย้านพร้อมเดะแม่นวลบ่ได้ย้านเพิ่น
อืม
เพิ่นมาอยู่ตลอดจั่งซี้นะ ป๊าดแม่นบ่น้อว่าซั่นเป็นตาออกคนอยู่บ่ล่ะน้อว่าซั่นเว้าอยู่คนเดียวเนาะ
ครับผม
คือหมายเพิ่นแท้ว่า
บ่อายแล้วเราให้เพิ่นเป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
แต่ว่า ผิดถูกเราก็บ่รู้เนาะว่ามันสิออกเนาะแม่นวลเนาะ
จ้าผิดถูกเราก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็รอแม่ณีผู้เพิ่นเคยได้เคยอั่นโชคหมานนำแม่ณีเพิ่นก็รออยู่ บัดนี้เพิ่น
เพราะว่าเพิ่น แม่น
จ้า
เพิ่นแฮ่งเก่งกว่าตัวเพิ่นก็พลาดได้คือเก่าล่ะแม่นบ่
เพิ่นได้คือเก่า เพิ่นเก่งแหมเพิ่นเอาไปจับใส่ตัวเลขตัวที่เพิ่นมักเพิ่นก็
อืม
โดนตึมโลด <laughs> ถูกโลด
ผู้ใดก็ถามหาแต่เลขตัวเดียวแม่นแม่นี่
จังว่าหั่นล่ะ เขาเจ้ามักตัวเดียวถ้าขนาดได้256เพิ่นยังไปเอาตัวเดียวเนาะ
ครับ
<laughs> มันคือไปอยู่ทางหน้ารางวัลที่หนึ่งเหรอเหรอ
เพิ่น
<laughs> แตกเนาะ
ไปอยู่ทางหน้าวันที่หนึ่งว่าสิว่าคือพอสวมอยู่คือไปอยู่ทางหน้าคือไปอยู่ทางหลังมัน
<laughs> อืม
เห็นเป็นตัวใหญ่บ่แม่นี่
ใหญ่ว่าสี่งวดแล้วแต่เห็นตัวใหญ่น่ะแต่กี้น่ะน้อย
อืม
เห็นซีมาเป็น
ก็เลยว่า
ร้อยมาเป็นตัวมงกงเลยติ
แม่น ห้อยลุกขึ้นเห็นแล้วดิพศ
เห็นตัวใดกว่าแม่นี่
สิลุกขึ้น
ยังบ่ทันชัด
เห็นสี่ตัวเดียวจ้า
สี่ตัวเดียวบ่แม่นี่
จ้าเห็นสี่ตัวเดียว
อ๋อจ้าจ้าสี่ตัวเดียวเนาะ ฟังเอาเด้อท่านผู้ชม เลขตัวเดียวแม่นี่
แต่ว่า
สี่ตัวเดียว
นอนคือมื้อรุ่นมาน่ะว่าฝันว่าอั่นตอนนอนไข้อยู่นั่นปู่มาหาอยู่เรือนเด้
โอ้ตอนนอนไข้อยู่นั่นติครับ
โอ้ตอนแม่นี่บ่สบายแม่นบ่จ้า
ปู่ แม่นปู่มาหาอยู่เรือน ถามว่านี่เหลือเงินจักร้อยว่าซั่น ก็เลยว่าเหลือ200พอใช้บ่ว่าบ่พอใช้สิจกใส่เอาดอกว่าซั่นมื้อรุ่นมาพศมันเอาเงินมาให้
<laughs>
มันบ่มีสิออกแล้วเนาะบ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่ตัวใดล่ะแม่นี่บ้านเลขที่
103แหมบ้านเลขที่
โอ้บ้านเลขที่แม่นี่ 103
บ้านเลขที่ 103 เอ้าคือเลขรัดมานี่ฝัน
บัดนี้ คันบ่ออกอยู่บ้านเลขที่ก็สิเป็นเลขรถก็บ่รึจั่งใดซั้นดอกคันมันบ่มีที่น่ะแม่นบ่
อืม ครับเลขรถตัวใดเลขรถแม่นี่ครับ
อันนี้มันคือ 5179แล้ว
ทะเบียนรถ5179
แต่ว่าปู่มาเรือนเที่ยวหนึ่งนั่นมันออกเลขรถแหมเที่ยวหนึ่งมันออกบ้านเลขที่
อืม
แต่มันบ่ได้ออก103มันออก18
เพราะว่าถ้าฝันว่าปู่มาเรือนมันสิมีแนวออกรถแม่นบ่ ส่วนมาก
นี่แล้วสิเป็นคันใดเท่านั้นล่ะ
อืม
บัดมื้อคืนฝันเดะหั้นพศฝันว่ารถขี่รถไปแล้วรถไปยางแตกปีนออกเดะ
รถมอเตอร์ไซค์บ่
มอเตอร์ไซค์คันแดงน่ะ321บัดนี้มาเบิ่งขอบล้อมัน14เดะหั้น
อืม
<laughs> ฝันสู่ฟังซื่อๆดอกความฝัน
321กับ 14
321
<laughs> ก็เลยอั่นโอ้ก็บ่อันนั้นเพิ่นดอกว่าซั้น มันต้องออกนี่แหละจักสิมันสิเอาอยู่ไสแล้วว่าคันปู่มาเรือนเที่ยวสาม
เบิ่งขอบล้อวัน14ติ
เบิ่งตกแล้ว14อ้าว โอ้ยฝันซื่อๆดอกติว่าซั่น
ทะเบียนรถใหญ่เท่าไหร่ก็แม่นี่ทะเบียนรถใหญ่
5179
5179
5179
อันเพิ่นมาสองเที่ยมันก็ออกสองเที่ยแหมแม่นวล
อืม79นี่
บ่เพิ่นฝันว่าปู่มาหา
อันมันออก อยู่เรือนนั่นล่ะ
โอ้
มันสิมีแนวออกเลขสิออกอยู่หันอยู่
โอ้โอ้ สิออกอยู่ในอั่น
ในวงเฮียนแม่นี่
วงเฮียนนี่เนาะ
ก็สิแม่นล่ะจักสิจั่งใดแต่ว่า มาก็มากลางวันแหมตอนนั้นพ่อใหญ่บ่อยู่อยู่ผู้เดียวนอนเล่นอยู่
อืม
อยู่ทางนอกนอนอยู่ตูบ
จ้า
เงียบๆดอก หูเมียขึ้นแล้วก็ขนคิงลุกโอ้ปู่มาอีหลีตั่วนี่วะ
อืม
มาถามข่าว
<chuckles>
จักสิออกนำหยังล่ะแต่ว่าคันเพิ่นมายามใดมันคือออกสองเที่ยแล้วเดะ นี่เที่ยวสามเพิ่นมานี่
จ้า
อืม
มันจั่งใดก็ให้ออกสี่พู้นเนาะผู้เพิ่นท่าเบิ่งอยู่เนาะ
จ้า
ครับครับ
เอาสิบ่14นี่บ่แม่นี่
จักสิหนึ่งหยังโอ้สี่หยังแหล้ว
เพราะว่าเห็น4เนาะ14นี่แล้วอัน14นี่แม่นหยังเกาะ
ขอบล้อรถ
อันกบ
โอ้ขอบล้อรถ
ขอบล้อรถ แต่ว่าเลขรถ
มอเตอร์ไซค์บ่แม่นี่
321เลขรถน่ะ
321ขอบล้อรถ 10
ฝันซื่อๆดอกเว้าความฝันสู่ฟัง
จ้าจ้า
อันนี้คือความฝันแต่ว่าตัวเลขที่เห็นนั่นคือเห็นสี่ตัวเดียวเนาะแม่นี่เนาะ
อันนี้คือความ
จ้า
เลขตัวเดียว
เพราะว่ารถคันแดงน่ะฝันสองเที่ยสองคืนเรียงกันเลย
อืม
คืนแรกสตาร์ทบ่ติด
ครับ
คืนสองขี่ไปผู้เดียวเลย ยางปิ้นแล้วโอ๊ย ปิ้นกูก็สิวบไปแล้วกูขี่คนเดียวว่าซั้น
ฝันว่าอย่างปีนยางแตกติ
นี่บ่แม่นี่321นี่บ่จ้า
แม่นรถอั่นมอเตอร์ไซค์อะ
คันแดงแม่นี่เนาะจ้า
คันแดงนั่นน่ะ
ค่ะ
แต่มันสิบ่เรียงเลขมันจักสิสี่หยังแหล้วคันสิว่าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ ถ้าฝันว่าปู่มาหาส่วนมากสิ มีแนวเป็นมีแนวออกแล้วเนาะอยู่หั่นเนาะ
มีแนวออกอยู่จักสิออกอยู่ไสเท่านั้นล่ะ
ครับครับ
เพราะว่ามันมาสองเที่ยมันก็ออกสองเที่ยแหม ช่วงนี้มันช่วงโควิดมันมาหากันบ่ได้เนาะพศเนาะ
ครับครับ
เป็นห่วงซุคนล่ะบ้านนี้มันบ่แม่นกลุ่มเสี่ยงเดะเขาเจ้าเป็นอีหลีเดะน่ะสามคนนั่นน่ะ
อืม
ก็เลยบ่อยากให้มาหากัน
ครับครับ
จ้าจ้ารู้อยู่
ก็คิดฮอดอยู่นั่นแหล้วแต่ว่ามันก็บ่ได้ไปเนาะ
เคยไปหากันมันก็คิดฮอด <chuckles>
เลขตัวเดียวก็คือสี่ตัวเดียวเนาะ
ก็เลย จ้า
สี่ตัวเดียวมงกง
อัน รัฐมณีเพิ่นก็โทรแล้วเว้ากันว่าบ่ต้องมาดอกเพิ่นว่า มาเข้าห้องน้ำปู่มาชาร์จแบตอยู่หั้นนั่นเขาเจ้าก็บ่ให้ลงไปแหล้ว
อืม
ครับ
ก็เลยว่าคันพากันมาอย่าไปหาแวะหั้นเด้อซั้นดอก มาหากันคือสิเว้าในวัน เพราะว่า ได้เว้าตามที่เห็นหั่นล่ะ
เห็นเป็นตัวใดย้ำให้อีกแน่แม่นี่
เห็นสี่ตัวเดียวจ้า
สี่ตัวเดียวเนาะ
แต่ว่า จ้าแม่นี่ก็บ่อยากบอกดอกนะอายย้านมันบ่ถูก
แม่นี่เราก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเราก็ย้านตั้งแต่พี่น้องบ่ถูกบาดออกมาแล้วถูก
บอก บอกคนยามใดคิดยามนั้นบอก คิดนำก้น อายเพิ่นเนาะถูกบ่น้อบาดนี้มันคือหลายงวดแล้วว่าซั่นว่าเนาะ
เลขตัวเดียวสี่โอ้ยสี่มางามเนาะ เห็นแบบเก่าแต่ตัวใหญ่กว่าเก่าบ่แม่นี่หรือตัวใหญ่ส่ำเก่า
เห็นแต่อันแต่สวงมาพุ่นนี่เห็นอันใหญ่มานี่ ตัวใหญ่นะ
จ้า
คันแม่นใส่บรรทัดคือสิเป็นสามบรรทัดอยู่ดอก
โอ้ยย้านตั้งแต่อั่น แม่นี่บ่เห็นเนาะ
ลูกหลานบ่เห็น นั่นลูกหลานบ่เห็นติ
ย้านลูกหลานบ่เห็นแต่เพิ่นเลยขยายให้ใหญ่ๆ
ลุกขึ้นป๊าดเห็นสี่เพิ่น แม่นบ่น้อบาดนี้บ่อายเพิ่นบ่น้อคันบอกเพิ่นไปนี่ สิบอกบ่น้อว่าซั่น บัดนี้แม่นวลกับพ่อสอโทรมาก็เทิงบ่อยากบอกเทิงอายเพิ่น
บ่อายดอกให้ไว้เป็นแนวทาง ให้ไว้เป็นแนวทางบอก หาถูกเพิ่นก็สิได้มีเงินมีคำใช้เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดผู้ใดก็ลำบากเนาะ
จ้า แม่นบ่ได้หวังอิหยังกับเพิ่นดอก
จ้า
เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวนี้เนาะ
จ้า
เพราะว่า แต่สวงมานี่กับนั่นมานี่3-4งวดแล้วจะเห็นตัวใหญ่
จ้า
แต่ก่อนนี่มีแต่ตัวน้อยๆธรรมดาเรานี่ อันนี้เห็นตัวบักใหญ่ เพิ่นมาสวนสิแจ้งเพิ่นลงไปเพิ่นฟ้าวติว่าซั่น
<laughs> เพิ่นสวดมนต์จนแจ้งติ
ตีสี่ครึ่งแหล้วมันก็สิแจ้งแล้วเนาะคันมาตีคันลงตีห้ามันก็สิแจ้งพอดีมันเป็นยามร้อนเนาะ
จ้า
เอาก็รบกวนแม่นี่แค่นี้แหละครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ
จ้า จ้าก็ขอให้ FC โชคๆมั่นๆทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เห็นเว้าตามที่เห็นนั่นล่ะจักแม่นบ่แม่นก็ได้
ครับอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะแม่นี่เนาะผิดถูกเพิ่นก็บ่ว่าดอกพี่น้อง
จ้า
FC ก็ได้ครับ
จ้า
ก็บ่มีผู้ใดฮู้ เพียงแต่ว่าเห็นจังไดก็เว้าให้ฟังจังซั่นล่ะ
จ้า
เอาขอบคุณแม่นี่หลายๆเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่นี่ค่ะ
จ้า จ้า
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางจากแม่นี่ครับที่ เลขที่แม่นี่เห็นตัวเดียวคือ 4เด้อครับพี่น้องก็คือ 4แต่ว่าตัวเลขที่เกี่ยวพันกับที่แม่นี่ฝันว่าปูมาบานหันส่วนมากสิออกครับ ก็มีตัวออกแล้วก็มีที่ว่าท่านออกก็มีครับพี่น้องก็ไปวิเคราะห์ครับผิดถูกก็ว่ากันครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆครับให้ถูกหวยสำหรับวันที่1ที่สิมาถึงนี้ทุกผู้ทุกคนครับถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ